อีตาสงสาร
ตัดภาพไปที่น้อง เติ้นเฮือนน้องเติ้นนี่เนาะผู้นอนก็บ่นอนซะ อืม คือสิอยากนอนเว้นและแม่ลูกอ่อน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ประกอบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็มาเป็นสะพานบุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ดี เป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นคือต่างทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้ออ่าป้าใหญ่ใจดี เนาะ อ่าป้าชมพู สุวรรณวงศ์ ป้าชมพูสุวรรณวงศ์ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ได้ให้บ่าวลาวเป็นสะพานบุญให้ อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคนทุกข์คนยากพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้บักนี่มาแต่ไสอันนี้ ใช้ว่าเมื่อหน้า มันบ่ได้เมื่อบักนี่มันลงแต่เฮือนนี่มันไปเบิ่งหนังอยู่นี่
คอยไปโมซอนตั้งแต่เช้า
บ่บักอันน่ะ ป้อง บ่ได้เมื่อหน้าติ โทรศัพท์มึงก็บ่เปิดเครื่อง
มันปวดตัวมันปิดเครื่อง
บ่ ลุงโทรหาก็บ่ติดว่าซั่นมันปิดเครื่อง โอ้บักอันนี้ สบายดีอีกพรวิไล อีกรอบหนึ่ง
สบายดี เอฟ ซี
อืม ให้มันลงมานี่ดูมัน สรุปมัน
แซงปนายเวีย
เออ <coughs> ป้าชมพู สุวรรณวงศ์
แซงปนายเวียเจ้าพี่พี่กันตะตีแกแซงปนายเวีย
ไปบ่ไปหาน้องมึงบักซอง ไปหาบักซองบ่บักป๋อง ฮะ ไปบ่ไปหาบักซอง
มันมาไปบอลากลำนอง
ลงมานี้ลงมา
แซงปนายเวียไปตาเตจะไปเตืออดไปนะโอ้ยนั่นพี่ตาเตตาสงัดโกนกันนาย เฮ้ย เฮ้ยอยู่มัดบูก็ละเอาลูกไปกินข้าวใช่ไหมค่อยเตะหัวมึงอันไหน
อืม ตีให้เบิ่งดูฮะ
โอ้โล
ว่าแต่ปาก
โอ้
สบายดีป่ะลุงดู
สบายดีป่ะลุง
เออ
อืมชงตะขาบสิ
ตีให้เบิ่งดูฮะเด้อด้ามเสียมนะว่าแต่ปากตีให้ค่อยเบิ่งดูฮะ กล้าอยู่บ่
ค่อยกาน่ะให้ค่อยตีฮะ
นี่นี่พามันไป ยกเอาอีกกระสอบข้าวกระสอบหนึ่งนะเอาอยู่บ่ ไปแม่กับลูกนะไปยกเอาอีก
ตีนั่นติดโดยต้องรถกะ
ยกมาให้ได้เด้อ ขึ้นไป บ่ครบบ่ สองสี่ คือว่าคอยไล่มาครบแล้วแปดนั่นสองสี่หกแปด เหลือก้อนใหญ่บ่ เหลือหรือว่าเรือประตูใหญ่บ่
ก้อนน้อย
โอ้โอ้มือใหม่ก่อนสั่งเลย คอยก็ สับสนคือกันขีดลาย
ใส่ประตูใหญ่ประตูน้อยก่อนบ่
เออใส่ประตูหน่อย แต่นี่ก็ยัง สองลบสามเหล่าภูเขาไปจังได้ออกมาครบสำนี้ อ้าว สองแม่ลูกกระสอบข้าวสิทาบคอเขาละบาทนี่อ้าวยกขึ้น โอ้ยอุ้ย อ้าตัวสามมึงสิกิน บักป่อง
แต่เพื่อเอาค่ะ
ดีใจบ่ป่อง
ดีใจค่ะ
ดีใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมลองดูแม่ไปขอเขาหาได้น้ำมันน้อยเดียวฮะ
อืม เบิ่งดู
จักโลนี่ทางเบิดนี่
ได้บ่กะวงสองโล
เขาเข่านี่ทั้งเบิดนี่จักกิโลนี่นะกระสอบนี่
โอ้หลายโต
หลายเติบ ได้บ่ร้อยกิโล
โอ้
กระสอบละห้าสิบได้นี่ผู้ขึ้นมานั่งผู้
ได้ดอกร้อยกิโล
น้ำขึ้นมานั่ง
กระดังพะนาย ชิชื่อชะโบได้เงินจังหน่อยมันไปเอาเงินน้องเขาให้
บางนี่ได้บ่ได้เป็นตุ่มบ่
บ่หรอมันดีเลย
มึงไปเล่นมาตีไซคือว่าอ่านออกหน้านำระบาว
บ่ได้ออกหนังมันไปเลย
บ่เป่า ไปเล่น ไปเบิ่งหนังไปเป่าโทอทัศน์เบิดมือเบิดเว้น
หมดมือหมดเวท
โอ้ย
ไปหากระซี่เราว่าได้บ่ หลาย
ได้จักพันไปหากี่ซี ได้จักพันไปขายได้จักโล
ๆยังมาทันขายแล้วอ่ะ
ไปหากี่ซี ไปขึ้นโกกกี่ซีตกโกกกี่ซีตายได้จักหน่อยนี่ มึงก็ขึ้นดิ ป่อง ขึ้นคือกันบ่ เออ
มันอยากได้โชคมันมาชงกระขาด
มันอยากได้โชคใหม่
นี่โชคแบบนี้มันยังได้มัน
เออ ไปหาเงินนั่นหาหากี่ซีมาซื้อส่ง
โอ้
อืม
เดี๋ยวเลยตะตึกตึกก็บอก
เสียงดังเด้อบักซองคนน่ะเด้อ
เดี๋ยวเลยตะตรงตึกตึกอะ
ขึ้นไปจัดการเจ้าได้เสียงดังบ่
เตี้ยเตี้ยหน่วยกอบใช้โชว์เว้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเลยตะตึกตึกอะ
ก็ขึ้นไปจัดการอย่าปฏิลงเฮือนบ่ทันได้จักหน่อยฮะ
อืม
มันดื้อบักจองคนนะ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ก็ เป็นกระสอบที่สอง สำหรับมื้อนี้
โทรศัพท์ นะปะโทรศัพท์ได้ บักสังนะไม่ต้องถึงโทรศัพท์
เป็นอย่าง
เราว่าบักสัง
ลุงมันโทรหาแหละมันปิดเครื่องเบิดมือ คือข้อยนี่โทรไปหาบ่าวสะโลว่าให้ไปตามบักแดงกับบักกึกบอกเขาเข้ามาหน่อยเด้อว่าตอนมาแล้วบ่เจอภายในเฮือนโดยโดยโดยว่าซั่นพอสักพักหนึ่ง
โดยบ่ได้เจอคอยไปชื่อยานี่ทาบาดจนคอยอยากตายอะ
สักพักหนึ่งโทรไปอีกเพราะว่าบ่ได้ไปเพราะว่าท่าอยู่หั้นแล้วเพราะว่าจักหน่อยมันก็เมื่อเพราะว่าอ้าวแนวนี้ก็เว้า
คอยเมื่อคอยไปแต่เช้าเมืองชนนั้นมาเรา
อยาก อยากช่วยเหลือก็ยากแท้ว่ะ
อ๋อไปชื่อยาหันคอยหันคอยเมื่อ
อืม หมอเมื่อยนะหมอสะโลก็ดี
เมื่อยนำเราเราเตาหันแล้วอยู่มีผู้เบิ่งคอยเป็นคันนี่
ลงแล้วบ่ลงเตาแล้วบ่
ลงเลยว่ามีผู้ตักน้ำคอยก็เป็นอันนี้
ตัดมื้อใดตัดพื้นมื้อใดไปมื้อน่ะคือยังว่าบ่ได้ลง
เราว่าไปตัดมื้อนี้ว่ะพื้นหันไปตัดมื้อนี้แล้วก็ไปนำเวนมื้อเช้าเมื่อวานนี้พู
อืม มื้อมื้อใดเนาะ
มื้อเด้อ
หมูไผก็ดุดนี่บ่หมูไผดุดนี่
หมอเฮือน
เออหมูน้องเติ้นนี่
โดย
เออ
ดุนโหมมันกินนานๆคอยเช็ดไปกินมะขอกมะเขือคอยอ่านเอา
ฟังเด้อผู้ใหญ่ใจดีน่ะเพิ่นชื่ออ่าป้าชมพู
โดย
สุวรรณวงศ์เว้าดูหาป้าชมพู
ปากชมพู่
สุวรร
สุวรรณ
ณวงศ์
นาวง
เคยฝากเงินนี่แหละผู้ที่เจาะน้ำให้นะ
โดย
ผู้ใหญ่ที่ฝากเงินมาเจาะน้ำ
คือว่าแล้วนะให้
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่น
เอา
ขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
จ้า มาลืมเลย
อ่าจักหน่อยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิให้แม่นางน้อยวรรณบัวทองผู้เจาะน้ำนี่
โดย
นะขอโทษขออภัยบ่าวลาวจำผิดนี่แหละป้าชมพู่นี่เพิ่นก็ซอยแบบซื้อเสื้อผ้ามาให้
โดย
อ่าบักปองเด้กับอันน้องแดงตอนนั้นเด้แล้วก็เพิ่นก็ซอยเครื่องซอยหยังก็มาหลายอยู่อันนี้ก็ดี
โดย
แต่ว่าคนที่เจาะน้ำนี่สิเป็นแม่อ่านางน้อยเนาะพออารมณ์วรรณบัวทองอันนี้ขอโทษขออภัยหลายๆบ่าวลาวจำบ่ได้มันดนเนาะอืม
โดย
นี่เพิ่นก็ยังงั้นฝากถามมาอยู่ว่า
อืม
เพิ่นยังเป็นห่วงมาอยู่ว่าแม่นางน้อยหั้นล่ะเพิ่นยังงั้น
โดย
ก็พออารมณ์แล้วเพิ่นว่าไอ้พรวิไลนี่เป็นบาดเป็นตุ่มนี่บ่ได้ซักยงซักยาบ่
บ่เราบ่มีเงินคิดนั่นได้
บ่มีเงิน
คอยเอา
แล้วก็ แล้วเขามาซักอยู่เรือนได้บ่ และลาวว่าลาวว่านั่นนี่ว่า จังให้ข้อยนี่พาจะไปมึงก็บ่พาไปเขาว่าข้อยย้านติดโรคนำเจ้าเขาว่า
โดย
ข้อยเว้าแนวนี้ข้อยเว้าตรงๆเลย ข้อยบ่พาไปได้ไปแล้วมันไปเกื้อเกื้อกันมันมานั่งรถทางในอีก ข้อยละย้าน
บ่บ่กล้าไปย่างเอาบ่ลาวนี่มีเงิน เขาสิไปซักเองอยู่เมืองชน
เออ ก็ย้าน ย้านติดมาแล้วมันยาก นะ อันนี้ เอฟ ซี หลายคนก็สิเข้าใจอยู่ดอก
โดย
เพิ่นก็อยากให้แบบว่าพาเจ้าไปซักหั้นแหละข้อยก็เลยว่า ก็เลยบอกเพิ่นไปว่ามันมีอยู่มันมีหมอมีแพทย์เขามาซักฮอดเรือน และบัดนี้เพิ่นอยากรู้ว่าเข็มเท่าใดเขามาซัก
เขามาชักหาเข้มสองแสนให้ไปชักอยู่เมืองชนหาเข้มละแสน
เออ
นี่คือนั่นนี่ไปชักลูกเราเป็นคัน มาชักนี่
<coughs> แนวนี้พี่น้องเอ้ย คันไปซักอยู่เมืองชนน่ะเข็มละแสนคันมาซักฮอดเรือนน่ะเข็มละสองแสนว่าซั่น คันเว้าเอาอะเฒ่าอันนั้นก็ดี
เออว่าเอานะเขาว่าเขาไป
คันเราต่อ เราต่อเราก็สิหลุดอยู่บ่จักแหล้ว
บ่จักให้ต่อ
ยากินก็มีบ่
ยากิน
เลาเป็นหมอเก่งบ่
เป็นหมอธรรมดานั่นแหละ
เออแล้วซักให้คนตายเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้ไผสิหาเป็นสอบ
ธรรมดานี่ เขาบอกเขาบอกไปชักยาเมดาหันเขาไปชักอยู่นั่นเขาว่าไง
อืม
ให้ยาคลายฮอเถอะนั่นนั้น ชักตามชื่อบ่เราเขาบอกแบบเจ้านี่เจ้าไปชักหัดยาหัดพอแค่หมูนี่ เขาบอกคอนั่นนั่น
ยังบ่ได้ซักยาพอเข็ม
บอกว่าได้ชักไอ้ลีนะ
ไผบอกน่ะ
แพทย์ท่านแล้ว น่ะไปซื้อยานี่ดิยาเขาบอกนี่นี่
อ๋อ แพทย์อยู่เมืองชนน่ะบ่ แพทย์อยู่เมืองชนน่ะบอกให้ซักยาต้านเชื้อ
โดย
แต่ว่าแต่ว่าเฒ่านี่เด้ซะ
โอ้ยมาตาย
เฒ่านี่นะเลาบอกว่าแนวใด
เขานี่เข้ม บอกไปเข้มช่องแสนท่านน่ะ เราไปชักอยู่นี่บ้านเราไก่
เบิ่งว่าสิโทรหาเลาลองเบิ่ง
อยู่บ้านนาเดียว
เบอร์หยังบักสองอ่านมาดูบักป๋องอ่านมาดูเบอร์น่ะ
อ่านว่านะ ศูนย์สามหก เก้า
ศูนย์สามศูนย์บ่แม่นบ่
อืม
สามศูนย์เก้าสี่
อืม
สอง
อืม เออ ไป
หนึ่งสองเจ็ดบ่ฮะ
เก้า โดย
ลงท้ายหนึ่งสองเจ็ดบ่
เออ แม่นบ่เนาะ
Mình đầu chín trò này đó anh trò này. Chín trò làm gì?
ศูนย์สามศูนย์เก้า
โอ้ย
หนึ่งสอง
เฮ็ดเฮานี่ได้
เก้าหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเจ็ดเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยกำลังสิโทรหาอันอันเฒ่าอันซักยานี่ละสิว่าแนวใดแล้วอยู่ไสมื้อนี้มาเลาะอยู่บ่แถวนี้แม่นตาลุงหาเลาะซักยาอยู่บ่นี่แล้วชื่อแนวใด
ซื้อพอยเกอร์
ฮะ
พอยเกอร์
พอยเกอร์
โดยลุงพอยเกอร์
ไพเกอร์
โดย
ลุงไพเกอร์
แม่นบ่
เอ้าคือบ่ฮับบาดนี่
โอ้ยถ้าจอยนั้นให้เราไปเลยเลยลูกเราไปหาคนจับ
ลุงไพเกอร์
โอ้
ศูนย์สามศูนย์มันคือมีแต่เบอร์ศูนย์สามศูนย์แต่เก้าแปดสี่เก้าเก้าแปดสี่แล้วก็เก้าสี่เจ็ดศูนย์บ่สิโทรถามเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโทรถามเบิ่งให้นางพรวิไลก่อนว่าเขาจะมาซักให้บ่มื้อใดเขาสิมาซัก <coughs>
โอ้ยคอยยังเป็นผัก
เขาสิซักจักเข็มจั่งสิเซา
มาวัดนี่นะตายแล้วคอยนี่มือนี้เห็น
ลุงไพเกอร์บ่นี่อ๋อเจ้าอะผู้หาเลาะหาซักยาน่ะบ่เจ้าเลาะหาซักยาให้คนน่ะบ่เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ฮะบ่ได้มาแถวบ้านกะลางวัดบ่มื้อนี้บ่ได้มาบ่ว่าสิให้มาซักยาให้คนป่วยอยู่นี่เข็มแนวใดเจ้าซักยาน่ะบ่ยาอันนั้นยาดีขี้หิดขี้เหื้อนน่ะนะยาดีขี้กากขี้หิดน่ะนะแม่นอ๋อเจ้าจะคือเว้าแพงพิลึกแท้
ไปเฮาอย่า แพงแสนสองแสนมาซื้อ
เออ
อยู่วงสอนหันขายแน่มันแสนชา
เฮือนนี่เด้ข้างวัดนี่เจ้าก็เคยเห็นติบ่อนที่มีบ่อนที่มีการช่วยเหลือนี่นะพวกที่เขาติดขี้หิดขี้เหื้อนกันแถวนี้นะแม่นข้อยนี่แหละผู้ที่เขามาช่วยเหลือเขานี่แหละตอนนี้ก็ดี
Arsan ambil. Aman masa.
แต่ว่าเจ้าบ่ทันได้เห็นเนาะ
อยู่วงสอนมันสบายแล้ว
แบบว่าเห็นอาการเขาหั้นนะเจ้าเห็นแล้วบ่อาการอาการเขาน่ะเจ้าเห็นแล้วบ่เออ
อยากเห็นอะไร
อ้อๆๆอ๋อต้องระวังยากินนำ แพง
มือใหม่พู้นแล้ว
แพงเด้พรวิไลสองแสนปลายสามแสนพู้นแล้วว่ะ
แพงยาของช่างมุงซ่อนเงินชักขยาของแพงเลย
มือใหม่พู้นแล้วนายเอ้ย
อ๋อมือใหม่ก็มือใหม่ มือใหม่จังว่ากันเนาะ
เจ้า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 
โอเค เดี๋ยวจะเข้ามามื้อใดจะก็โทรมากันแล้วกัน
เจ้าเจ้าเจ้า
แพงก็ชามแพงป้าคนน่ะเกาคอยบักสมิงในหน้าสิชัก
โพดแท้เข็มละห้าร้อยพู้
อยู่เมืองชนอย่างเช่นเช่นเช้า
บ่อันนี้เราเว้าว่าเราเว้าแนวนี้ยาแห้งกับยาบ่แห้งเราเว้า
แหงได้ชักดีบ่เจ้าว่าลูกโอ้
อ่ะคันเว้าแห้งเก่าแห้งคัน
โอ้คันนะ
เอาดูบักน่ะก็ไปยืนเหี่ยวอยู่ฮะ
มันเต็มทรงเลยก็ได้มาขึ้นมาขึ้นเอาไว้เขานะลูกวะ
แห้งเก่าแห้งคันแห้งมัน
โอ้
เออ
โอ้ใจดิดอกไว้มาไว้เขานะทุกครัวนี่ฮะชิทายานี่จังหน่อยไปไปไปเอาพื้นท่านนะโอ้อยู่บงมวนแล้วบอลาให้เต็มกระโตนี่
เอา เอาเอาเอา เอาขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเฮ็ดได้ก็เฮ็ดบัดนี้มันคันแล้วเว้าพื้นที่ชักยาเป็นแห่งคันบาดนี้
ยาค่ะก็อยู่มาหมอนเขา
แต่บ่ได้เว้าพื้นที่ซักยาคือว่าบ่ได้คันแบบเว้าสิซักยาคันเข้าระบาดนี่โอ้
ตายเลยพอยนะมามา
อะ ขอบมกขอบใจขอบคุณนั่นอ่าป้าชมพู
ปลาชมพู
สุวรรณวงศ์
พุทธวงศ์
ป้าชมพู
ปลาชมพู
สุวรรณวงศ์
สุวรรณวงศ์
เออเว้า
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้หังให้มีต่อไป
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
โดยให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ให้เจ้ามันมันยืนเด้อ
เออร้อยเอ็ดพันร้อยเอ็ดพันพรรษาพุ่น
ว่าอีคันจาโพน
อืม เออ
ร่ำให้รวยอายุวันยืนจ้าตุต่อไปให้คึกเล็กชาวต่อเด้อ
ยังอีกบัดนี้
ให้ร่ำรวยเบาหลาวเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ห่วย เออถูกเอื้อนดอกสมิงกันดิ
ให้ร่ำให้รวยหังให้มีต่อไปหาอยู่วันยืนคมไข่ยายมีคมเจ็บยายได้เนาะต่อไปหาอยู่วันยืนจ้าตุ
อ่าสาธุ ความไข้อย่าให้มีความเจ็บอย่าให้ได้อาสาธุสาธุพี่น้องเอ้ย
เออ เตชาตุไปชมีนู่น
อ่ะตามนั้นแหละเนาะ
ไปเอาไผ่เนาะสิครัวนี่